สวัสดีครับ สวัสดีนานานะครับ สายตกบุฟเฟ่นะครับ สายกระพงสายช่อนทุกสายเลยนะครับ ที่ตกปลานะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับ ปลาเป็นปลาเลี้ยงเองนะครับ ที่ย้ายมาบ่อสองนะบ่อสองนะครับ ก็ ปลาเลี้ยงเองขุนเองไม่ได้เคยโดนเบ็ดนะ น่าจะมันนะวันนี้นะครับ คนก็ประมาณสี่สิบเอ้ยไม่ถึงหรอกสามสิบนะครับ แต่ทยอยมา ผมว่ามันนะวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวปักมุมกล้องใหม่นะครับ ไม่ได้ถ่ายนานก็ขอบคุณนะนะนะครับ ที่เข้ามาดูกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วย ไปดูวันนี้จะรวยหรือไม่รวย
มันเป็นช่องชื่ออะไรครับ
Mister Mint
ภาษาอังกฤษเหรอ
นี่ครับน้องมาร์กนะครับเขากำลังยำอยู่ครับ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายอยู่ ผมปล่อย real ๆเลยนะครับท่านผู้ชมช่องผมไม่มีสาระนะครับ ก็ตกปลารั่วๆบ้าๆบอๆนี่นะอ้นนะครับ นี่บังวะอยู่ตรงนี้นะครับ บังวะมาคนแรกครับมาไม่เคยทันบังวะนะครับ ฝั่งนู้นนะป๊อปนะต่อนะครับแล้วก็น้านายหลายคนเลย ใกล้เวลาครับ อีกสองนาที คนก็ประมาณห้าสิบคนนะครับ ก็ยืนได้อยู่ ฝั่งนู้นเยอะครับฝั่งรหัสเยอะ ไปดูกันวันนี้รวยไม่รวย เริ่มนะครับ ฝั่งนู้นขึ้นนะรหัส ไม้แรกไม่โดนนะครับ กองเดียว มันลอยหรือมันจมมานี่นะครับโดนละ ชอบต้องเร็วนะครับจั่วได้จั่วเลยนะครับ
จะปล่อยลอยๆใช่ไหม
<laughs> ปั๊มปั๊มอย่างเดียวครับ ลอยขึ้นมาเลย อุ้ยไซส์สามโล นะครับตัวใหญ่นะอุ้ยโลกว่านะปลาซิงนะปลาเขาขุนเองนะครับ อย่างที่บอกมันกัดเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย มีหัวชิกกี่หัวมันก็กัดหมดนะ แต่ต้องเอาให้มันให้ทัน ดูไปยาวๆ ปลามันไม่เคยโดนเบ็ดนะ ครับปลาขุนเองนะครับมันจะกัดกองเดียวครับ เดี๋ยวมันก็กัด อืม กองเดียว มันอยู่ตรงท่อเลยนะเบียร์ เฮ้ยตกใจครับปลาเขา
พี่ป๊อปขอล้วงหน่อย ขอล้วงเล่าปลาด้วยนะ เฮ้ยทำไมน้ำเช้าต้องใช้สวิงทุกตัวเลยอ่ะ
สิ่งไม่กัดเลย
เอาชัวร์เหรอ
เงียบกริบแล้ว อะไรวะซาละ ตีไม่ถึงอ่ะล้วงหน่อยครับ
ตามมาของจีนอยู่ตัวเนี้ย เฮ้ยน้าต่อเอาจริงว่ะ
ล้วงล้วงครับต่อล้วงมาครับ
ไม่เดินเดินไวจังว่ะ เหี้ยกัดอยู่นี่ เหี้ย ไอ้สัตว์อย่างจังเลยเหี้ยกัดที่ตีนนี่
สีนี้ไม่กินนะ เปลี่ยน ใช้สีดำดีกว่า เปลี่ยนคันใส่เลย กองอย่างนี้แล้ว เข้าไหมไม่เข้า
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ทำไมกูไม่เจอใหญ่งี้มั่งวะ ขอล้วงหน่อย โทษนะครับหลังนะครับ โอ้ปลาขาวอยู่ฝั่งนู้นบานเลย อีฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็หย่องก็แยงชิบหายเลยเหี้ย อนมอนม
โอ้โหข้างรหัสโคตรรวยโคตรรวยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยรวยน้ำเช้าว่ะวันนี้
รวย
ต่อแม่งสุดตีน บอกแล้วว่าสุดตีน ไปไหนเลย
ปลาขึ้นเยอะอยู่นะฝั่งนู้นนะ นอนลอยเต็มเลย
อยู่ ว่าอยู่นะป๊อปน่าไปอยู่นะป๊อป
ไม่ได้แล้วนะ เงียบละ ต้องเดินแล้วมั้ง ตรงนี้ไปไหนหมด
เอาเลยล้วงมาเลยพี่ ไม่มีปลาหรอก
ดูตัวปลากูดิ ครึ่งโล ไอ้สัตว์ได้ไงวะ
เอาไม้ผมนี่มา โอ้โห ยอมอากาศอย่างเงี้ยยอมเก็บของดีกว่า เก็บปลาดีกว่า
แม่งเหงาเลยอยู่ฝั่งนี้
เดินนะดูมุดเดินอีก มันก็มี
ขอเยอะปลาตัวหนึ่ง
ทีนึง
เราไปกันทั้งคู่อ่ะขอได้คำเดียวอ่ะ
ไม่หมดไวจังอ่ะยังไม่ได้เยอะสักตัวเลย
ไม่ต้องมาโทษกูเลยบอย
ตกตามไซส์แหละ
ตามไซส์กระเจียวอะนะ
เฮ้ยไซส์ร่างกายเขาโอ้โหนะเอก คืออาถรรพ์บอกแล้วเล่นๆอย่างนี้เรา ตามขอเก่งประตูหน่อย
เก็บปลา ใส่
แม่งตีแบบ
น้ำเช้าเงียบแล้วนะครับ
กระไม้ประหลาดเปลี่ยนเหยื่อ
สอง
โอ้ผมไม่โดนเลย ไม่กัดสักทีเลย ตอนนี้
เอาละ จึ้งเลย
น้ำมากี่ตัว กี่ตัว
ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลย
เออ ไม่กัดสักทีเลย
เป็นไปได้อย่างไร น้ำไม้
แม่งขึ้นฝั่งนู้นรัวๆเลย
นี่บอกอยู่ใครไม่กัดสักทีเลย ผมโฉบไปทีนึงได้เกล็ดมั้ง
นี่ไง
อ๋อ โตแล้วป๊อกยังไม่ได้สักตัวเลยใจเย็น
อ๋อ
ตึงไม่ได้เลยนะ
หมดน้ำเช้าครับ หมดไป สิบนาทีได้ เฮ้ยเข้ามาแล้วนะ
โอ้ยขยะเข้าวัด
ครับ ผ่านไปจะชั่วโมงแล้วครับยังไม่มีใครเก็บได้สักตัวเลยนะ ตั้งแต่น้ำเช้า ยังไม่มีใครเก็บได้ครับ วันนี้ปลาค่อนข้าง เขี้ยวนะครับยากยาก
อืมเป็นไงครับ คอมนะ
ไม่เข้ามาบังลี โทษครับโทษครับโทษครับท่านหนุ่ม นี่ผมผม ครับครับโทษครับโทษครับ นะครับหล่อเลยนะครับปลาเก็บตัวแรก นะป๊อปนะครับ กัดแรกนะป๊อป การแลนแน่นอนคันเล็กอย่างเงี้ย
เฮ้ยโดนปลาใหญ่แล้วมั้งกูไอ้แล้วมึงก็ที่เดินด้านหลังก็ไม่ไป เอ้าปลาหัวโทษนะ ฟ้องกันโดสเลยโดสก็มากันเยอะ เออเนี่ยผมจะเล่นอยู่เนี่ยกำลังรวมหัวกันอยู่เนี่ย พีเอ็มก็ได้อย่างที่หลังอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมาดูดิมาดูดิ โอ้มาดูดิแบล็กมูดแบล็กมูดสมัยไหนอ่ะปลดมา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 
โอ้โหไป
เอ็มอยากได้ป่ะ
พี่ไม่มีแปดเก้าซองสักวัน
บ้านมีสี่ห้าซอง
ร้อยแกเมาหลับ
ซองหรือตัว
ซองดิซองดิซองแกหลับ มันไม่ขาดวะ โอ้ยสมใจอยากกูละอันนี้ ไม่คืนว่ะ เฮ้ยนี่ถึงสามโลแล้วป๊อปปล่อยไปก่อน โอ้ เอาไหม เออได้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 แบงค์ไม่พอเลย กอดที่มีตัวเดียวโอ้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาของกระเพียวมาก่อนกระเพียวก็หวาน
ไหนยังไม่ได้สั่งเลย
เห็นกระเพียวพี่เอ็มอะไรเรากระเพียว
รู้ว่าโดนน้ำมิ้นก็เลยไม่ได้วัดเออพี่เอ็มแม่งไปเหลา
ก็ไปตกอยู่ด้วยกัน
ดูผลงานวันนี้ครับได้ไปกี่ตัว ได้ไปสามตัวครับ ครับ จบแล้วนะครับทริปวันนี้นะครับ ปลาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตัวนะค่าคันหกร้อยเรียบร้อยนะครับ น้ำเช้า <coughs> เดือดประมาณสิบนาทีครับ นอกนั้นก็ ไม่เดือดแล้วครับ จะกินดีอยู่ฝั่งรหัสนะครับ ผมก็อยู่ฝั่งตรงข้ามรหัสก็ได้มาสองตัวอะไรนั้นก็ไม่ได้เพิ่งมาเก็บได้ ตอน สามสี่โมงตัวหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะวันนี้นะครับแต่ พอน้ำเช้ามัน กินเสร็จปุ๊บช็อตหมดเลยทั้งบ่อนะครับ ก็ไม่ว่าปลาไม่ค่อยกินก็ ไม่ค่อยได้เห็นช็อตกินปลากินเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องไปดูเยอะนะครับนะดูตอนปลากินดีกว่านะครับนานาครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยไว้เจอกันทริปหน้า ไปไหนดี เดี๋ยวดูเดี๋ยวว่ากันครับ เจอกันครับ